โอเคเราไปดูกัน โคตรแรงอะผมบอกเลยนะสื่อผมอะ ไม่แรงได้ยังไงอะสุ่มได้สี่ห้าตัว <laughs> สุ่มได้แต่มันเนี่ย จะไม่แรงได้ไง เตะทีสองทีเท่านั้นแหละ ผมบอกเลย บอสแล้วมันยังไงวะฮะ อืมบอสแล้วมันยังไงครับอืม ผมว่าตายก่อนก่อนเกาะจะแตกเชื่อไหม นี่ชิวเบรก ส้นตีนพิฆาต <laughs> โอเคเข่าเดียวนะครับ เข่าเดียวนี้ไปเกิดใหม่เลยนะ โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เอ่อวันนี้ผมไปเข้า Play Store นะ แล้วผมไปเจอเกมเกมหนึ่งที่แบบว่า สำหรับสาวกนะครับแอนิเมชันนะครับเอ่อแนว action อาร์ พี จี นะครับ ที่แบบว่าเดินหน้าสู้ตามด่านเนาะ แล้วก็มีค่า Energy นะครับ อัพตัวละครไปเรื่อยๆ แล้วก็สุ่มกาชาปองนะครับ ชื่อเกมว่า FAIRY TAIL นะครับเอ่อ Fairy นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวมาจัดนะ ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ศูนย์ห้าเก้านะครับ อ่า นี่เลย ดูนี่มีการขยับหน้าจอนะ เราเราโค้งหน้าจอแล้วแบบ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ นี่ผมเล่นไปยัน chapter เคลียร์ไป chapter ที่สองแล้วนะ ผมอยากให้เพื่อนๆเล่นว่ะ ผมบอกตรง กาชาปองนะครับ มีระบบ อ่ากาชาปองแบบธรรมดานะครับ แล้วก็กาชาปองแบบ elite นะครับ ก็คือว่ากาชาปองแบบธรรมดาก็คือเป็น normal กาชาเนาะ ก็คือจะได้ตัวละครที่แบบว่าประมาณประมาณว่าแบบธรรมดาธรรมดานิดนึงอ่ะเอ่ออะไรทำนองนั้น ส่วน ถ้าเป็นระบบ elite นะครับ จะมีโอกาสได้ เอส เอส อาร์ นะ ตามระบบที่ เขาได้ จัดการเอาไว้นะครับ ว่า จะได้ประมาณนี้เนาะ คือเนี่ยหนึ่งในหกสิบอย่างเงี้ย เราก็จะต้อง อ่ามีโอกาสหนึ่งในหกสิบเนี่ย คือเรามีโอกาสที่จะได้ แน่นอนนะครับ ตัวที่หกสิบใบที่หกสิบได้แน่ๆ หรือไม่นะครับ เราดวงดีนะ เราก็มีโอกาสได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับ เราไม่พูดกันมากเนาะ เอาห้ากันก่อนนะ โอเคไป
楽しいでしょ？
อันนี้ครับ ตัวที่หนึ่งนะ เอ๋อะไรวะนะ ไม่เป็นไร ต่อไป ต่อไป จัดให้แบบใจเย็นๆเนาะ อ่ะ ตัวที่สอง มันเป็นตัวไหมหรือเป็นเศษ ผมว่าเป็นเศษว่ะ นี่มันไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ย
楽しいでしょ？
อือหือ กูเอ้ยหกสิบตัวซะมั้ง อ่ะ เศษอันที่สามครับ โอเคเหลืออีกสอง เดี๋ยวผมจะ เฮ้ย การเรียกแบบผิดผิดปกติ เฮ้ย อื้อหือ ได้นัสึโอเค เอาไปอัพเนาะ ยังไงเราก็ต้องเล่นนัสึอยู่แล้วเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ได้สิบอัน โอเค เหลืออีกหนึ่งใบนะครับ เอ่อ เป็น เป็นใบเศษเนาะ โอเค เดี๋ยวไปกดกัน
楽しいでしょ？
โอเค อันนี้เศษชัวร์ <laughs> จำได้นะ จำได้ที่เขาที่เขาเรียก โอเค เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะครับว่า อ่าสิบอันนะครับ เราจะ ได้อะไรหรือเปล่านะนะ มาจัดการกันนะหนึ่งสองนี่ อ่า ได้แน่นอน แต่จะได้กี่ตัวเท่านั้นเอง แล้วได้อะไรเท่านั้น <gasps> โอ๊ย ตัวอะไรอ่ะ เอส อาร์ นะ ไม่รู้เขาทำอะไรได้นะ เป็นธาตุน้ำด้วย เป็นธาตุน้ำไหม คือเขามีธาตุไหมเกมเนี่ย ก็พูดแม่งไปมั่วนะผม เฮ้ย เอาว่ะตัวที่หนึ่งมา เฮ้ยอ้าวนัตสึกูเก่งแล้ว <laughs> นัตสึตัวที่สี่ครับผม โอ้ my ตัวที่สามดิ my god เฮ้ย ใครอะ
悲しいことですわ。
น้องเชอรี่ เชอรี่อะ ใช่ไหม ผมอ่านถูกใช่ไหม มีไหม โอ้โห เซ็งไม่ไม่มี เอส เอส อาร์ นะ ผมได้นัตสึจนแบบนัตสึเก่งอะ <laughs> โอเคเดี๋ยว เอาทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เดี๋ยวเราผมขออนุญาตอัพตัวละครแป๊บ <coughs> อัพตัวละครแป๊บนะ โอเคนะ โอเค start up อ่า โอเค เราจะกดรัวๆเลยนะครับ เพราะว่านัตสึเราแม่งเยอะสุดๆเลย เออ ดาวดวงที่สองก็โผล่มาแล้ว เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ถ้าอยากเล่นนะครับ ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ และก็ App Store เนาะ ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามีระบบอื่นมาหรือเปล่าอ่ะตอนนี้เราสามารถอัพ โอเค อัพ level skill นะอ่ะ ซี พี เราเพิ่มเลยนะ ไม่ใช่ไม่เพิ่มนะ โอเค แจ่ม ผมบอกเลยว่าแจ่มจัด อ่ะตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นระบบฟาร์มเลเวลใช่ด้วย โอเค ถ้าถ้าเราอยากให้ตัวนัตสึเราเก่งนะครับ เรากด Add all เลย เออ เลเวลจะตันไปเลยเนาะ อ่ะ ได้อีกไหม เออ ไม่ตันมาได้เท่านี้ คือดูแล้วนะครับตัวละครน่าจะไม่ไม่สามารถนำนำตัวเราได้นะ อ่า เนี่ย อันนี้คือเป็น ไอ ดี เรานะ แล้วก็จะมีเลเวลใช่ไหม มันน่าจะไม่สามารถแบบนำเลเวลของเราได้อะอะไรทำนองเนี้ย อืม ดูแล้วนะ ไม่รับได้รัวๆเลยว่ะ สองรอบแล้วนะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูด่านกันเนาะ มา ผมว่าผมพร้อมจัดเลย มี stamina ให้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็เราจะเสียครั้งละแปดเนาะ ช่วงแรกๆนะครับ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าช่วงหลังจะเสียเท่าไหร่เนาะ โอเคเราไปดูกัน โคตรแรงอะผมบอกเลยนะสื่อผมอะไม่แรงได้ยังไงอะสุ่มได้สี่ห้าตัว <laughs> สุ่มได้แต่มันเนี่ย จะไม่แรงได้ไง เตะทีสองทีเท่านั้นแหละ ผมบอกเลย บอสแล้วมันยังไงวะฮะอืมบอสแล้วมันยังไงครับอืมผมว่าตายก่อนเหรอก่อนเกาะจะแตกเชื่อไหม นี่ชิวเบรกส้นตีนพิฆาต <laughs> โอเค เข่าเดียวนะครับ เข่าเดียวนี้ไปเกิดใหม่เลยนะโอเค มันมันจะประมาณเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราเราลองลองไปอีกสักด่านเนาะ เพราะว่าคืออยากให้เพื่อนๆรู้ไงว่ามันทำอะไรต่อได้บ้างอ้าวมีเนื้อเรื่องนะครับ มีเนื้อเรื่องให้เราสัมผัสเนาะอ่ะอันนี้รู้เหมือนดูเหมือนว่าเราจะได้เล่นเอลซ่าเนาะ อ่ะ เราไปดูว่าเอลซ่ามี skill อะไรบ้างนะ ผมบอกเลยว่าแจ่มสุด เอาว่าผมอยากเล่นเอลซ่ามานานแล้ว คือเอลซ่าน่าจะโอ้โหอัพอัพมาอย่างแน่นนะผมบอกเลย แค่ฟันธรรมดา skill หนึ่งครับ เออ skill สอง เชื่อว่าเฮ้ยน้องใช้หอกว่ะ แจ่ม skill สามครับ อืม เอลซ่าล่างนี้มันน่าจะแบบปกตินะเฮ้ยอย่าบอกนะจบแล้วอะ
誰にも負けたくなければ、まずは己の弱さを知ることだ。
ตายห่า <laughs> ยังรีวิว skill ไม่เสร็จเลยเจ๊ ซ้ำอีกสักทีได้ไหม เราควรจะซ้ำอีกสักปักไหม โอเค ไปด่านต่อไปเนาะ แหม ถ้ามีเสียงจะ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยเนาะ เฮ้ยอันนี้ Station Access ว่ะ อ่า โอเค เราเรามากับ New Line O Line
道が分かれてるな。
โอเค เราอ่านไม่ออกนะครับ เราข้ามเลยครับ <laughs> โอเค เราไปนัสือไป เออ กำปั้นเหมือนลาดเลยอะลาดแลดอะใน อาร์ วี อะ skill สองอะโคตรแจ่มผมบอกเลยว่าเหมือนจัด เอาวะโดดพ่นไฟ อืม โอเค นี่ผมว่าเขาทำด่านสวยนะ เพื่อนๆว่าไหม เขาทำด่านสวยมาก อืม ถ้าคือถ้าแบบว่าว่าเราเตะแบบ เตะดีๆ สามารถรวบได้นะครับ ปุ๊บเนี่ยเราสามารถ dash ไปด้านหลังเนาะแต่คือเกมนี้สามารถ dash ได้แค่สามครั้งเนาะแล้วมันก็จะติด cooldown นะครับ dash รัวๆไม่ได้เนาะ โอเค จะประมาณนี้เพื่อนๆคนไหนนะชอบนัตเสะนะครับใน Fairy Tail นะครับ ผมอยากให้มาโดนจริงๆว่ะ เออสำหรับสายคออนิเมะนะครับ อย่าพลาดนะ เฮ้ยผมได้ผมได้ตัวน้ำแข็งแล้วว่า เพื่อนๆต้องไปดูกันนะ ผมได้น้องน้ำแข็ง นี่ไง นี่คือตัวแจกหรือเปล่า ว่าเกรย์ ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นแฟน Fairy Tail ด้วยนะ แต่ก็แบบ มันน่าไปดูยังไม่ค่อยมีเวลาไปดูเลยครับ โอ้โห น้องเกรย์มาก็แบบบังคับให้อัดเลยนะ ใช่ไหม จัดให้แจ่มๆ โอเค แล้วถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ วันนี้บ้านมีงานนะ แต่แบบ กลัวเพื่อนๆแบบจะไม่ได้ จะไม่ได้มาร่วมสนุกกันเนาะแล้วผมจะไม่ได้มา แบบกลัวคิดถึงผมไง ใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวรอรอดาวน์โหลดนะ
室に向かったグレイ。
โอเค
グレイは
เรามันอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องอยู่แล้ว เราก็ต้องข้ามเลย <laughs> เดี๋ยวทำตามนะครับเพื่อนๆ <laughs> ควรอ่านเนื้อเรื่องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องเนาะ แมป อืมเปลี่ยนตัว อ่าสายฟ้าเสร็จ เอ้ยสายไฟ ไฟเสร็จปุ๊บก็ต้องน้ำแข็งต่อใช่ไหม โอ้โห โคตรสวย skill อือหือ skill สวยสุด โซนตึกพิฆาตนี่ อืม วิบอสว่ะ วิ ชื่ออะไรอะแทงวิสาดฮะ แทเป็นวิสาดที่ถือดาบกะโหล <laughs> แล้วนี่มันของใหม่ นี่มันอาชีพใหม่ ใหม่โคตรสุด เออซัดหน้า อืมโอ้โอ้โอ้โดนตี นายไม่สามารถเราแค่เดินรอบๆนายเอออุ้ยหืม อืม อืม อืมแจมผมบอกเลย อืมส้นตึกพิฆาตแล้วก็ฟาดเออ โอเคนะสื่อได้ละ ซัดหน้าอุ้ยอืม โคตรแรงอ่ะเฮ้ยเป็นเป็นเป็นปีศาจที่แรงมากอุ้ย <laughs> ต่อยแล้วโดดหนี <laughs> กลัวตายนะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับรายการ ไม่ได้ไลฟ์แต่เอามาฝากก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ